คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักทีผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Legacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย แบบนี้ไม่มีใคร พี วี พี กับเราเลยหรือไงวันนี้ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะ เฮ้ยนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลย LAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน วี ไอ พี Server เริ่มต้นด้วยที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruits King Legacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับ สี่สิบแปด ชั่วโมงกับบักหำฮักนะครับซึ่งในวันนี้นะบักหำฮักเนี่ยจะไปตบบอสฮาโลวีนนะครับเพื่อที่จะแย่งเคียวของมันมานั่นเองนะบักหำฮักเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะสำหรับในคลิปนี้เพราะว่าไอ้บอสฮาโลวีนเนี่ยมันโหดมากๆนะครับแล้วก็ drop เคียวได้ยากมากๆนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บักหำฮักนะครับแล้วเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลย
また帰れなかった。二つがこだまる二が滅ぶ。壊せる壊せない狂える狂えないあなただけがすごいよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって、なくて僕の。
เริ่มคลิปมาเนี่ยอย่างแรกที่บักหำฮักเนี่ยมันจะทำเลยก็คือการที่มันจะเสกเรือแล้วก็เดินทางไปที่เกาะผีสิงนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่มันจะเสกบอสฮาโลวีนได้เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องไปที่เกาะผีสิงนั่นเองนะครับเพราะไอ้บอสฮาโลวีนเนี่ยเราต้องเสกมันออกมานะครับมันไม่ได้เกิดตามเวลาโอเคแต่ว่าการเสกเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับโดยการที่มันเนี่ยใช้ bone เสกแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่อยู่ที่ bone นะครับเพราะว่า bone เราเนี่ยมีเยอะเหลือเกินแต่ว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่เวลานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยใช้ bone ในการสุ่มไปกับ เอ็น พี ซี ยมทูตแล้วเนี่ยสุ่มไปครบสิบครั้งเราต้องรออีกสองชั่วโมงนะครับถึงจะกลับมาสุ่มได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับนั่นก็คือปัญหาใหญ่ของเราเลยนะครับเพราะว่าดวงของบักหำฮักเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าสุ่มไปสิบรอบนั้นเนี่ยมันจะ drop อะไรบ้างนะครับอาจจะ drop มาแต่เกลือนะโอเคยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปรอรับชมกันเลยละกันนะครับว่าจะเกลือจริงไหมนะสำหรับในคลิปนี้นะครับและเมื่อมาถึงเกาะแล้วเนี่ยบักหำฮักเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยที่จะขึ้นเกาะแล้วก็เปิดเผ่าไซบอร์กวิ่งนะครับไม่รู้มาเปิดทำไมนะครับเปลืองแต่ว่ามันเนี่ยไม่ยอม save นะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับมันเนี่ยได้มั่นใจในฝีมือของตัวเองมากเลยนะครับว่าจะโซโล่บอสเขียวได้นะลืมบอกไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ไม่มีใครช่วยนะครับมาโซโล่ด้วยตัวเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวไหมนะแต่ตอนนี้ขอสุ่มก่อนเลยละกันสุ่มไปครั้งแรกนี่ก็เปิดประเดิมมาด้วยเงินเลยเกลือซะเหลือเกินเงินติดต่อกันมาแบบเป็น double เลยนะครับแบบมาเป็น double เงินเลยนะครับแบบคืนลือกันเลยทีเดียวสุ่มไปอีกรอบนึงก็มาเป็น fragment นะครับ fragment นี่ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไรนะครับเพราะเราเนี่ยสามารถใช้เป็นอย่างอื่นได้และแล้วก็ออกมาสักทีนะสำหรับที่เสกบอสดูเหมือนว่าในคลิปนี้นะครับบักหำฮักเนี่ยจะไม่ค่อยเกลือเท่าไรแล้วล่ะนะทีนี้มันก็ได้ทำการเสกบอสออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็ต้องโซโล่นะครับตามที่มันบอกไว้นะก็ต้องโซโล่จนกว่าจะจบคลิปอ่ะแต่ถึงจะพูดว่าโซโล่นะครับแต่มันเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาของบักหำฮักเลยเพราะในตอนเนี้ยมันได้ใช้เป็นผ้าตื่นนะครับทันใดนั่นเองบักหำฮักเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นผ้าตื่นแล้วก็ได้นำดาบโยรุคู่ใจของเขานะครับที่ได้เปลี่ยนเป็นขาวดำแล้วเนี่ยฟาดฟันใส่บอสไม่ยั้งมือเลยนะครับจนบอสเนี่ยถึงก็ต้องใส่ skill กลับมากันเลยทีเดียวจากนั้นบักหำฮักเนี่ยก็ได้ฟันบอสกลับเข้าไปคืนนะครับฟันรัวๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าบักหำฮักเนี่ยก็โดนบอสสวนกลับมาคืนอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะเพราะว่าคำฮักเนี่ยใช้เป็นในเรื่องของเผ่าไซบอร์กนะก็เป็นสายแทงที่ดีกันเลยทีเดียวแต่บอสเนี่ยก็ไม่ยั้งมือเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเร่ง speed กันเลยละกันนะครับเพราะมันเนี่ยค่อนข้างที่จะนานกันเลยจากนั้นนะครับการต่อสู้ของบักหำฮักแล้วก็บอสเคียวเนี่ยก็ได้ยืดเยื้อกันมาโคตรจะนานเลยนะครับและในที่สุดเนี่ยบักหำฮักก็สามารถโค่นล้มบอสเคียวลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ก็ยังคงเกลือเหมือนเดิมนะไม่ได้เคียวนะครับและจากนั้นนะครับบักหำฮักเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าเพื่อที่จะกลับไปหายมทูตนะครับที่เป็น เอ็น พี ซี เพื่อที่จะกลับไปสุ่ม bone ต่อนั่นเองนะครับเพราะในตอนเนี้ยการสุ่มบักหำฮักเนี่ยยังไม่จำกัดนั่นเองนะครับก็สุ่มไปเลยครั้งแรกเนี่ยก็สุ่มมาแล้วก็ได้ไปในเรื่องของ เอ็กซ์ พี อีกแล้วโอ้โหเกลืออีกแล้วนะครับแล้วก็สุ่มไปอีกรอบนึงนะครับและในครั้งนี้ก็ได้มาเป็นของ fragment นะครับแต่ความเกลือแค่นี้ทำอะไรบักหำฮักไม่ได้หรอกนะครับและมันเนี่ยก็ได้ทำการสุ่มต่อไปนะครับแล้วก็ได้รับเกลือเข้ามาแบบเต็มๆเลยนะตอนนี้เรียก fragment ว่าเกลือได้แล้วใช่ปะ พอออกมาเยอะซะเหลือเกินนะครับโอเคสุ่มไปอีกนะครับไม่รู้เหลือกี่รอบแล้วนะเหลืออีกสองรอบนะครับสุ่มไปและเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับมาดูบักหำฮักเนี่ยมันจะได้กันไหมครับแล้วก็ได้กดสุ่มไปนะครับเกลือนะครับสรุปก็คือไม่ได้ชแวบสองชั่วโมงผ่านไปไวยังก็ตัดต่อนะครับเพราะเราเนี่ยตัดต่อนั่นแหละนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีบอสกันต่อเลยเพราะว่าในตอนเนี่ยบักหำฮักเนี่ยไม่ได้เสกบอสออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสกแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยทีเดียวอันที่จริงก็เป็นเราเองนั่นแหละที่เป็นคนเสกนะเอาล่ะไหนๆก็เสกออกมาแล้วเนี่ยก็ขอตีกันก่อนเลยละกันนะครับแบบโซโล่อีกเช่นเคยนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้อันที่จริงนะถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะยี่สิบกว่าตัวได้แล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดไว้นะอัดไว้แล้วก็ลบอัดไว้แล้วก็ลบเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เคียวนะครับก็เลยลบทิ้งแม่งเลยละกันนะครับนะเปลืองความจำจากนั้นเนี่ยการต่อสู้ครั้งที่สองก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วบักหำฮักก็ไม่รอช้าเลยที่จะเอาโยรุคู่ใจเนี่ยปาดเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะในตอนเนี้ยอยากจะได้เคียวนะแล้วก็รีบไปนอนด้วยนะครับและแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องกลับมาเร่ง speed อีกเช่นเคยนะครับเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็คงจะยืดเยื้อกันอีกเช่นเคยนั่นแหละนะนานมากๆเลยนะครับสำหรับการตีบอสแต่ละตัวเนี่ยและในที่สุดเนี่ยบักหำฮักก็สามารถจัดการกับบอสเคียวลงไปได้นะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่ตายนะโอเคตายเรียบร้อยละนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะสำหรับเคียวโอ้โห drop ยาก drop เย็นโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปสุ่มกันต่อเลยละกันนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาก็ขออนุญาตตัดไปเลยละกันเมื่อกลับมาสุ่มกันแล้วเนี่ยก็เปิดประเดิมมาด้วยเกลืออีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่รู้เป็นอะไรกับ เอ็กซ์ พี คูณสองให้อยู่นั่นแหละนะครับโอเคก็ได้มาเป็นในเรื่องของเกลือสีเขียวนะครับเกลือเม็ดแท้ด้วยโอเคเป็นเกลือสีม่วงนะครับตอนนี้เริ่มจะเรียกเป็นเกลือแล้วนะและขณะที่กำลังหมดหวังนะครับมันก็ได้สุ่มออกมาแล้วนะครับสำหรับไอเทมที่เอาไว้เสกบอสนะครับสำหรับใน ครั้งเนี้ยได้มาถึงสองอันติดกันเลยทีเดียวนะโอเคก็ไม่รอช้าเลยนะครับที่จะกลับขึ้นไปตีเหมือนเดิมนั่นแหละนะและสุดท้ายเนี่ยเราก็คงต้องกลับมาเร่ง speed อีกเช่นเคยนั่นแหละนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะพากอะไรต่อแล้วนะฉากก็มีแต่ฉากเดิมๆนะครับน่าจะเปลี่ยนแบบเป็นทุ่งดอกไม้บ้างนะมีแต่ฉากเดิมๆนะครับน่าเบื่อเหลือเกินโอเคครับและในที่สุดเนี่ยก็น่าจะถึงแล้วแหละนะเวลาที่บอสเคียวเนี่ยใกล้จะตายนะครับโอเคบักหำฮักก็ได้ฟันเข้าไปแล้วบอสเคียวก็ได้ตายลงไปแล้วก็ drop เกลือมาอีกเช่นเคยนี่ขนาดเสกมาสองตัวพร้อมกันนะเนี่ยยังไม่ได้เลยเฮ้ยเรียกสองตัวพร้อมกันก็ไม่ได้ดิเรียกสองตัวในครั้งเดียวเฮ้ยไม่ใช่โอ้ช่างมันเถอะละกันชวบสองชั่วโมงผ่านไปไว้ยะกะข้ามเวลานะครับสุ่มไปครั้งแรกเนี่ยก็ drop มาเลยนะสำหรับไอเทมเสกบอสนะครับครั้งนี้รู้สึกว่าจะไม่เกลือนะสุ่มแค่ครั้งเดียวนี่ก็ออกเลยโอเคได้เวลาเสกอีกเช่นเคยนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปโซโล่กันต่อเลยแล้วก็คงต้องกลับไปเร่ง speed อีกแล้วสินะผมก็กลัวคนดูจะเบื่อแหละไม่อยากจะเร่ง speed ละเพราะฉะนั้นตัดเลยละกันนะครับตัดเลยและในที่สุดเนี่ยบอสเคียวตัวที่สี่เนี่ยก็ได้ตายลงไปสักทีนะครับก็ใช้เวลาโคตรจะนานเลยนะสำหรับแต่ละตัวเนี่ยแต่ก็ยังคงเกลือนะครับคงคอนเซปต์ของเขาเหมือนเดิมนั่นแหละนะผมเนี่ยอยากให้เขาเปลี่ยนชื่อจาก Blox Fruits เนี่ยกลายเป็น Blox Salt มากเลยนะครับแบบบล็อกเกลืออะไรประมาณนั้นนะโคตรเกลือเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาสุ่มกันต่อเลยละกันนะครับเพราะในตอนเนี้ยเราเนี่ยยังไม่หมดนั่นเองนะครับมาสุ่มกันต่อเลยเปิดประเดิมมาด้วยเกลืออีกเช่นเคยเกลือสีม่วงซะด้วยสวยงามกันเลยทีเดียวนะสำหรับเกลือเม็ดเนี่ยโอเคสุ่มต่อไปนะครับแล้วก็ได้เป็นในเกลือสีเขียวอีกแล้วนะครับก็ได้แต่เกลือนะครับตอนนี้บักหำฮักเนี่ยสามารถสุ่มได้เจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เหลืออีกหกครั้งละก็ได้แต่เกลือนะครับไม่รู้เป็นอะไรกับเกลือมากไหมเนี่ยสุ่มต่อไปก็มีแต่เกลือนะครับไม่รู้ผมจะพูดคำไหนเลยตอนนี้จะพูดได้แต่คำว่าเกลือซะนะครับเหมือนโรคเกลือจะเข้าสมองโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยสุ่มต่อไปเลยแล้วกันนะครับเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกอยากจะปิดคลิปหนีเลยนะครับแบบเกลือเหลือเกินเลยแค่สามรอบเท่านั้นนะครับสุ่มเข้าไปเป็นไง fragment นะครับตอนนี้ไม่รู้จะเรียก fragment เรียกเกลือแล้วนะครับสุ่มต่อไปนะครับเป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะแล้วครั้งสุดท้ายเป็นอะไรครับเกลือชวบอันนี้อันนี้ไม่ได้ข้ามเวลานะครับชวบเฉยๆไม่รู้ไม่มีอะไรนะครับเป็นเอฟเฟกต์ไงเอฟเฟกต์ไม่เจอนะครับก็เลยชวบเองเลยและในครั้งนี้นะครับผมได้เอารหัสหลักนะครับมาเสกบอสให้นะครับซึ่งที่ผมเนี่ยต้องเอารหัสหลักเข้ามาเสกนะครับเพราะว่ารหัสบักหามฮักเนี่ยมันต้องรออีกตั้งสองชั่วโมงนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยเราก็รอไปเยอะมากเลยนะครับประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะก็เลยแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็เลยเอารหัสหลักเข้ามาเลยละกันนะเพื่อที่จะมาช่วยเสกนั่นเองนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มตีกันเลยละกันนะครับรหัสแบบที่เอาแต่งตัวแบบสาวๆมาเสกให้อาจจะได้ของไงเออบอสเคียวอาจจะมีอะไรลุ้นบ้างนะครับโอเคในตอนนี้รู้สึกว่าบักหามฮักเนี่ยจะมีปัญหากับแป้นพิมพ์มากเลยนะก็คือแบบเวลาไม่ได้เปลี่ยนภาษาแล้วแบบกดเลขสองที่ไรเนี่ยปัญหาชอบเกิดตลอดเลยนั่นก็คือมันพิมพ์แชทเองนะครับก็แบบน่าเบื่อเหลือเกินนะครับสำหรับปัญหาตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มตีกันต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะจากนั้นเนี่ยบักหำฮักก็ได้ชักโยรุออกมาเพื่อที่จะฟันบอสนะครับอย่างรวดเร็วเพราะในตอนนี้รู้สึกว่า เริ่มจะง่วงนอนแล้วนะครับบักหำฮักก็เลยรีบจัดการเลยละกันนะครับเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆลากลับมาสู่ช่วงเร่ง speed กันหน่อยละกันนะครับกลัวคนดูจะคิดถึงการเร่ง speed เนี่ยแต่ในคลิปเนี่ยเราเร่ง speed กันเยอะเหลือเกินและในที่สุดเนี่ยบอสก็ได้ตกลงไปและ drop มาเป็นในเรื่องของเคียวนะครับโอ้โหคิดว่าจะไม่ drop ซะละนะครับในที่สุดเนี่ยก็ drop สักทีเอาที่จริงผมคิดว่าคนดูเนี่ยน่าจะรู้ตั้งแต่ปกคลิปเลยนะครับเอาเคียวมาโชว์สักขนาดนั้นนะโอเคนะครับนะคงไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ได้มาแล้วนะสำหรับเคียวนะที่คุณผู้ชมแบบเห็นผมแบบไม่ค่อยตื่นเต้นก็คือแบบเมื่อคืนเนี่ยตื่นเต้นไปจนหมดแล้วนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นอะไรอีกแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ได้เล่นจนเบื่อแล้วนะโอเคฉลาดสาวๆมาสุ่มเนี่ยได้ของดีนะครับก็คือไม่มีใครเล่นหรอกรหัสนั้นนะครับผมเล่นเองนะสองอันเลยนะครับก็คือเล่นในมือถือด้วยอันนึงแล้วก็เล่นในคอมด้วยอันนึงนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ genius นะครับเพราะขี้เกียจเปิดสองจอ โอเคครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มเลยแล้วกันนะสำหรับ mastery และระหว่างการเดินทางไปที่เกาะบิ๊กมัมเนี่ยบักนอนทะเลหรือว่ากระปอมทะเลเนี่ยก็ได้เกิดออกมาเฉยเลยนะครับตามมาหลอกหลอนกันยังโลกสามกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับสำหรับบักหำฮักเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าบักหำฮักเนี่ยมันมีนิสัยชอบแวะนั่นเองนะครับเวลาเจอกระปอมทะเลเนี่ยไม่พลาดนะครับที่จะแวะแต่ว่ามันเนี่ยลืมไปหน่อยนะครับว่ามันไม่สามารถโจมตีทางกายภาพได้นั่นเองนะครับคือสำหรับบักกระปอมทะเลแล้วเนี่ยบักหำฮักเนี่ยมันต้องใช้เฉพาะ skill นะครับในการโจมตีซึ่งในตอนเนี่ยบักหำฮักก็มีแค่ skill ของหมัดกับ skill ของปืนพิษแล้วก็ skill ของผลนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับคือแทบไม่มี damage เลยนะแต่บักหำฮักเนี่ยก็ต้องสู้นั่นเองนะครับเพราะในตอนเนี่ยไหนๆก็แวะแล้วนะก็เอาให้สุดเลยละกันคือไหนๆเราก็พูดถึงกระปอมทะเลแล้วนะครับใครที่มีความรู้นะครับว่ากระปอมทะเลที่โลกสามเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะก็สามารถบอกผมได้เหมือนกันนะครับเพราะตอนเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยนะครับมีแต่ภาระนั่นเองนะครับคือเวลาผมและบักหำฮักเนี่ยออกเรือแต่ละทีเนี่ยคือเจอแต่มันผุดขึ้นมาตลอดเลยนะครับแบบบ่อยมากๆเลยนะสำหรับโลกสามเนี่ยส่วนอยู่ที่โลกสองแล้วเราต้องการ Fist of Darkness เนี่ยไม่ค่อยจะเกิดขึ้นมาหรอกนะสำหรับเจ้าทะเลเนี่ยคือต้อง เอ เอฟ เค ตั้งยี่สิบนาทีนะกว่ามันจะเกิดแต่พอมันอยู่โลกสามเนี่ยเดินเรือไม่กี่วินาทีมันก็เกิดซะละซึ่งถ้าใครรู้นะครับว่ามีประโยชน์อะไรบ้างก็สามารถบอกผมได้นะครับคือตอนนี้ไม่รู้ประโยชน์ของมันจริงๆนะใช้เวลาตีโคตรนานเลยนะครับและในที่สุดเนี่ยบักหำฮักก็สามารถจัดการกับเจ้าทะเลหรือว่ากระปอมทะเลลงไปได้นะแต่ตอนนี้พูดไว้ก่อนนะครับว่ามันยังไม่จัดการหรอกนะระเบิดอีกแค่ครั้งสองครั้งแล้วมันก็ตายแล้วนะครับและในที่สุดเนี่ยก็ตายลงไปละตีอยู่ตั้งนาน drop fragment มาแค่สองร้อยห้าสิบเองเลยเนี่ยใช้ bone ไปสุ่มยังจะได้ fragment ที่คุ้มกว่านี้เยอะเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปฟาร์มที่บิ๊กมัมต่อเลยละกันนะครับเพราะว่า skill ของเคียวเนี่ยมันใช้ mastery ที่โคตรจะเยอะเลยนะครับสามร้อยห้าสิบถือว่าเยอะเหลือเกินตัดภาพไปอีกทีเนี่ยบิ๊กมัมเนี่ยก็ใกล้จะตายแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่บิ๊กมัมเนี่ยใกล้จะตายเนี่ยบักหำฮักเนี่ยก็ได้ตายไปแล้วนะรอบหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะที่มันกลับขึ้นมานะครับเพราะรอบแรกเนี่ยไม่อยากอัดนะครับอายเขาเพราะว่าตายได้โง่มากโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปฆ่ามันให้ตายเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องใช้เคียวในการฆ่านะไม่งั้นจะไม่ได้ mastery นะครับโอเคอย่างน้อยเราก็มีคูณสองแล้วนะก็น่าจะไวอยู่นะครับประมาณตีสักประมาณล้านตัวนะโอเคตีไปครั้งแรกเนี่ยก็ได้มาเลยนะครับหนึ่ง ร้อยห้าสิบ mastery นะครับถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยนะชวบอีกรอบเลยละกันนะครับและตอนนี้นะครับ mastery เนี่ยก็ได้ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันที่จริงก็ครบตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ามาอัดใหม่ตอนเช้านะเพราะตอนกลางคืนนี่ง่วงเหลือเกินนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปตบโดฟามิงโกกันหน่อยเลยละกันนะครับว่าบักหำฮักเนี่ยถ้าไม่ใช้พระแปลงร่างแล้วใช้ตะเคียวเนี่ยจะตบโดฟามิงโกไหวไหมนะครับผมคิดว่ามันไหวอยู่แล้วนะครับชิวๆนะโดฟามิงโกกระจอกนะครับโอเคเมื่อจัดของเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปลุยกันต่อเลยละกันนะครับเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยขอดูเชิงสักนิดหน่อยละกันนะครับก็กด skill ของเผ่านะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะระเบิดใส่ด้วยนะครับถือว่าเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะสวยงามกันเลยนะแต่ว่า skill นี่ว่าวเหลือเกินนะประคำฮักหัดยิงให้มันโดนหน่อยสิว่าโอเคโดฟามิงโกเนี่ยก็ได้สวนกลับมาคืนนะครับแต่แค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะเทียบกับการที่มันได้รับ damage เนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยแล้วก็ว่าวอีกเช่นเคยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าอายเลยนะครับสำหรับของดีแต่ว่าว่าวนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรีบๆตีมันเลยแล้วกันนะครับเพราะอายเขานะตีไม่ค่อยจะโดนดูดิยิงอ๋ออันนี้ยิงโดนอยู่นะถ้ายิงไม่โดนนี่น่าจะแบบอายเอาเรื่องเลยนะครับโอเคจากนั้นเนี่ยก็ได้พุ่งก็ไปต่อยอีกรอบหนึ่งนะครับรู้สึกว่าโดฟามิงโกเนี่ยมันอึดเหลือเกินนะเจอ combo บักหำฮักเข้าไปหน่อยสิว่านี่ไง combo ติดผนังนะครับเออท่าดีตั้งขึ้นมาเองนะครับไม่มีอะไรหรอกจากนั้นนะครับก็โดนโดฟามิงโกเนี่ยสวนกลับมาคืนได้อย่างง่ายดายถือว่าทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งร่างที่เราเห็นอยู่ของโดฟามิงโกในตอนนี้ครับคือร่างที่สองนั่นเองนะครับเพราะว่าร่างแรกของโดฟามิงโกเนี่ยโดนปืนพิษทำลายลงไปแล้วนะครับและในตอนนี้นำบักหำฮักเนี่ยก็ได้จัดการโดฟามิงโกลงไปแต่ก่อนที่มันใกล้จะตายเนี่ยก็ได้ใช้ skill ครั้งสุดท้ายเกือบทำบักหำฮักตายเหมือนกันนะครับโอเคและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นั่นเองนะเพราะว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเหลือเกินนะสำหรับการล่าบอสเคียวล่าตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับตั้งแต่ผมเนี่ยจะทำเวลหนึ่งมาล่าบอสเคียวแล้วไม่ออกนะครับก็เลยล้มเลิกไปนะครับและจากนี้ก็ได้กลับมาล่าใหม่นะครับในรหัสของบักหำฮักนะแต่ก่อนอื่นที่จะปิดคลิปเนี่ยก็ขอสุ่มผลเลยละกันก็ได้เป็นในผลคืนชีพนะครับก็ไม่รอช้าเลยนะครับที่จะลองลิ้มลองรสชาตินะครับเพราะว่าของดีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าบักหำฮักเนี่ยก็ได้กลายเป็นวิญญาณตัวสีเขียวแล้วก็บินได้ด้วยเป็นอะไรที่แปลกประหลาดดีนะแต่ว่าไม่เอาละกลับไปเป็นพระเหมือนเดิมแล้วกันและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเด้อ